สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราอยู่ในวันที่20ของเทศกาล Advent นะครับหัวข้อในวันนี้คือคริสต์มาสเป็นเวลาคริสต์มาสเป็นเวลาพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16และ17นะครับ พระธรรมยอห์นบทที่3ข้อ16และ17ผู้เขียน devotion ในวันนี้คือท่านศาสนาจารย์ทวีพงศ์ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลกแต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น พี่น้องครับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนเราเห็น ห้างสรรพสินค้าตกแต่งต้นคริสต์มาสเยอะแยะมากมายประดับประดาไปด้วยสิ่งของต่างๆติดไฟระยิบระยับและเปิดเพลงคริสต์มาสที่เราคุ้นหูแม้กระทั่ง รถไฟใต้ดินก็ยังเปิดเพลง Joy to the World และผมก็นั่งคิดดู เวลาที่เดินไปที่รถไฟใต้ดินได้ยินเสียง Joy to the World ก็ยังคิดถึงว่าคนที่ไม่เป็นคริสเตียนนั้นเขาได้รับรู้ไหมว่าความชื่นชมยินดีมาถึงโลกใบนี้แล้ว พี่น้องครับ ถนนหนทางที่เต็มไปด้วยประดับประดาไฟต่างๆสีสันงดงามต่างๆก็คือกำลังบอกว่าคริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้ว เมื่อพูดถึงคริสต์มาสนะครับคนส่วนใหญ่ก็นึกถึงเทศกาลที่สนุกสนานรื่นเริงเทศกาลแห่งความสุข เทศกาลที่ทุกคนรอคอยทุกคนก็ต่างจะชอบบรรยากาศของคริสต์มาสและหลายคนก็ถือโอกาสว่าเป็นฤดูแห่งการหว่านและฤดูแห่งการเก็บเกี่ยวในช่วงวันคริสต์มาสนี้เอง พี่น้องครับเราเห็นนะครับว่า คนทั่วๆไปและคนทั่วโลกนั้นก็ต่างพากันเฉลิมฉลองเทศกาลนี้คริสต์มาสจึงเป็นเวลาที่สำคัญ ภายใต้หัวข้อวันนี้ครับคริสต์มาสเป็นเวลา เวลาอะไรของเราครับเวลาอะไรของโลกครับ และคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักนะครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกตามพระวจนะของพระเจ้าในยอห์นบทที่3ข้อ16และ17ในวันนี้ สิ่งสำคัญเมื่อเรารู้ว่าคริสต์มาสเป็นความรักเจ้าของวันคริสต์มาสก็คือพระเยซูคริสต์พระเยซูเสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในวันคริสต์มาสและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่โทษบาปของเราเพื่อเป็นผู้ที่ชำระค่าไถ่ ค่าไถ่นี้ก็คือค่าจ้างแห่งความบาปคือความตายครับ ในวันศุกร์ประเสริฐหรือวัน Good Friday คริสต์มาสจึงเป็นเวลาที่ เราเห็นความรักของพระเยซู ทั้งในรางหญ้าและบนไม้กางเขน คริสต์มาสยังเป็นเวลาแห่งการให้ด้วยครับพี่น้อง เพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าทรงประทานพระบุตรพระองค์เดียวของพระองค์ของพระบิดา การที่พระเจ้าทรงรักมนุษย์มากมายขนาดนี้ ทำให้คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักการที่พระเจ้าได้ประทานพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มา ให้กับพวกเราทั้งหลายก็ทำให้คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งการให้ แต่พี่น้องครับการโปรดประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ที่มีนามว่าเยซูหรือจีซัสหรือเยซุส ซึ่งแปลว่าพระผู้ช่วยให้รอด ผู้ไม่มีบาปให้ลงมารับโทษบาปและไถ่บาปแทนเรา นั่นเป็นตัวอย่างหรือแบบอย่างของการเสียสละ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเราทั้งหลายและยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก คริสต์มาสยังเป็นเวลาแห่งความหวังใจด้วยครับ เพราะว่าทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับคริสต์มาสยังเป็นเวลาอะไรอีกสำหรับเราครับ เป็นเวลาที่พระเยซูได้ มาบังเกิดพระเยซูพระผู้ช่วยรอดมาบังเกิด และเป็นเวลาของเราที่เราจะเชื่อศรัทธาไว้วางใจในพระเยซู แต่เมื่อผู้คนเชื่อศรัทธาไว้วางใจในพระเยซูแล้วเขาก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์ เราคิดถึงใครครับในวันคริสต์มาสเราคิดถึงบุคคลที่เรารักคนที่อยู่ในครอบครัวของเรา คนที่เป็นคู่ชีวิตคู่สมรส ของเรา หลายๆคน หลายๆครอบครัวก็ยังไม่ได้เป็น christian พี่น้องครับยังไม่ได้รับความรักของพระเจ้ายังไม่ได้ถวายตัวให้กับพระเจ้ายังไม่ได้รับเชื่อศรัทธาในพระองค์แม้ว่าเขาจะรู้เรื่องพระเจ้า รู้ดีครับในเชิงของวิชาการในเชิงของเนื้อหาแต่ยังไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ยังไม่ได้มอบชีวิตยังไม่ได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามา พี่น้องครับให้เราอาศัยวันคริสต์มาสนี้จะเป็นเวลาแห่งการที่เราจะนำคนมารับเชื่อพระเจ้า เก็บเกี่ยว พืชผลไร่นาของพระองค์ คริสต์มาสนี้จะเป็นเวลาที่เรามองเห็น ว่าทุ่งนาของพระเจ้าได้เหลืองอร่ามแล้ว ฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อพระเยซูเสด็จมาในเวลาที่เหมาะสม เราเองนั้นก็จะต้องต้อนรับพระเยซูในเวลาที่เหมาะสมด้วยเพราะคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งการที่เราจะหว่านและเราจะเก็บเกี่ยว จึงขอให้คริสต์มาสนี้นะครับจะเป็นเวลา ที่ไม่เพียงแต่เป็นเวลา แห่งความรักไม่เพียงแต่เป็นเวลาแห่งการให้ ก็ยังเป็นเวลาแห่งความหวังใจและเป็นเวลาแห่งการหว่านและการเก็บเกี่ยวครับ ขอให้เราที่จะได้รับความรักจากพระเจ้าเติมเต็มความรักของพระเจ้าเติมเต็มพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของพวกเรา เพื่อที่เราจะสามารถส่งต่อความรักนี้ไปให้กับคนรอบข้าง ให้ชีวิตของเราไม่เพียงแต่จะมีความหวังที่มาจากพระเยซูแต่เราจะส่งต่อความหวังเพราะคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักและความหวัง และที่สุดครับ คริสต์มาสนั้นก็จะเป็นเวลาแห่งความเชื่อศรัทธาที่เราจะเพิ่มพูนความเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เราจะรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น และฉวยโอกาสในการที่จะเก็บเกี่ยว ในการหว่าน เมล็ดแห่งพระกิตติคุณหว่านข่าวประเสริฐเป็นพยานถึงความรักความรอดที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเรา จึงจะเป็นคริสต์มาสที่สมบูรณ์แบบ ฉะนั้นพี่น้องครับคริสต์มาสนี้ขอให้เป็นเวลาแห่งความ รัก คริสต์มาสนี้ขอให้เป็นเวลาแห่งความหวัง และคริสต์มาสนี้ขอให้เป็นเวลาแห่งความเชื่อศรัทธาครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้อง จากทุกท่านให้คริสต์มาสนี้จะมีความหมายและมีความสำคัญในชีวิตของเราและชีวิตของผู้ที่เรารักในครอบครัวของเราในออฟฟิศที่ทำงานของเรา ในโรงเรียนของเราในสถาบันของเราในที่ที่เราอยู่ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ พระวจนะของพระเจ้าได้ ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายรับการเตือนสติว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และคริสต์มาสเป็นเวลาที่ข้าพระองค์หลายจะระลึกถึงพระบิดาผู้ทรงรักมนุษย์ทุกคน และ รวมถึงพระบุตรที่พระองค์ได้ทรงสำแดงความรักออกมาด้วยการกระทำคือการที่พระเยซูได้เสด็จมาในโลกนี้บังเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบเพื่อที่ข้าพหลายนั้นจะได้เห็น จะได้รับทราบรับรู้รับฟังและรู้จักกับพระเจ้าพระบิดา เพราะพระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นแสงสะท้อนพระบิดาพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย ในวันคริสต์มาสนี้ ทำให้ข้าพหลายได้ รับรู้ถึง การที่พระองค์ได้ทรงถ่อมพระทัยลง มาบังเกิดเป็นเด็กน้อยเป็นทารกน้อยในรางหญ้า มาบังเกิดในสถานที่ที่ชื่อว่าเบธเลเฮมซึ่งเป็นสถานที่ต่ำต้อย มาบังเกิดเป็นลูกของสาวพรหมจารี บังเกิดในความเชื่อศรัทธาของผู้คนทั้งหลาย และขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ให้พระองค์ได้บังเกิดในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยความเชื่อศรัทธานี้เอง ทำให้ข้าพระองค์หลายนั้น จะต้อนรับพระองค์ ในทุกๆวันไม่เพียงแต่เป็นวันคริสต์มาสเท่านั้น แต่จะต้อนรับพระองค์ จะเชิญเสด็จพระองค์เข้ามาประทับเป็นประมุข เป็นจอมเจ้านายเป็นเจ้าเหนือหัวเป็นเจ้าชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอบพระคุณพระองค์ ที่ครั้งนี้ พระองค์ได้เสด็จมาเป็นพระผู้ช่วยรอด และในครั้งต่อไปในครั้งหน้า พระองค์จะเสด็จมาเป็นผู้พิพากษา ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงหลายได้รอดจากการพิพากษาให้บุคคลที่ข้าพงหลายรักทุกคนรอดจากการพิพากษาเช่นเดียวกัน จึงขอขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ